มา โอ้ย มันจะเข้าปากได้บ่ล่ะ <laughs> มา วันนี้สิเลือกหอยนางรมไปกินอยู่หาดจอมเทียนครับ หอยนางรมสดๆ เลย ทะเลบรรยากาศดีมากครับ ลมเย็นสบาย นี่ครับ มา ครัวชัวร์แน สวัสดีครับ มาพี่น้อง ในสดๆ เลย กินอยู่ทะเลได้ปะเนี่ย ค่ะ มา มากินกันครับ ได้หอยนางรมซีฟู้ด มาเลยครับ แซ่บๆ นำกันเด้อครับเด้อ อันนี้จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ด หอมเจียว อันนี้แหละครับ พริกเผา และก็ของแซ่บ มา ตัวแรก นี่เลย ลมจะแฮงเลยนะครับพี่น้องเด้อ พริกเผา และน้ำจิ้มซีฟู้ด สุดเท่านั้นพี่น้อง มา เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวมันยังไม่หลุด ให้หลุดก่อน ลืม ปึ๊บ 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 ฮะ 10 ตัว มา ปึ๊บ สดมาก แกม ของหวานเลยครับ มากันหลายคนครับ ไปเลาะ อร่อยนัวแล้วยายเตี้ยครับ กับน้องๆ Very good. Xin chào, I am Vietnam. My friend from around the world come and join with me. Today I have oyster, big one. Okay, let's start. Very good. สดๆ จากอันนั้นตลาดนาเกลือ โรงเกลือเลยครับพี่น้อง เพิ่นเอามาจากทะเลใหม่ๆ เลย มา ตัวใหญ่มาก <laughs> มาพี่น้อง หล่น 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 ไม่ได้กิน ไม่ได้กิน อู้ จับเอากันเลยครับพี่น้อง มันบ่ได้ มันตัวใหญ่โพด มา หล่นหมด มา ตัวนี้คงไม่หล่น จิ้มซีฟู้ด คลิป 20 ด้าคาเบิ่งข้างให้ มาพี่น้อง
ได้ฟีลแบบว่า on the beach เลย
ดูทะเลได้ขอหน่อยสู้เดียว สู้ มาทั้งทีจะกินอยู่ทะเลพี่น้อง กินที่บ้าน กินที่บ้านไม่อร่อยต้องทะเล มาเด้อครับเด้อ ทั้งไกลทั้งไกลมากินนำกัน พี่น้องทั่วโลกครับ เวียดนาม ลาว อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ พม่า My friend from around the world come to join with me. พาครอบครัวมาเที่ยว พาหลานมาเยี่ยมบ้านที่พัทยาครับ สุดๆ จุกๆ พี่น้อง มา โอ้ย มันจะเข้าปากได้ปะล่ะ <laughs> ชอบมาก แล้วก็แซ่บ วันนี้ไม่มีน้ำเก๊กฮวยพี่น้อง เพราะว่าจะกินทุเรียนต่ออยู่ ก็เลยแบบไม่มีของแก้เด้อ พอซื้อทุเรียนมา ลูกไงตั้ง 6 โลกว่า จะกินทุเรียนนี่ล่ะ ลางคนเขาหิวเหล้าแล้ว ปาไปเลาะ
เบียร์ซาบ่เหล้า
เออ บ่เอาเบียร์ซาเตี้ย มาพี่น้อง ฟินมาก แล้วก็เล่นน้ำทะเล ย่านฝนตกอยู่
ฝนตกแล้วแม่แรงมาก
ได้จักนาที
สี่
สี่
กินเลย กินเลย บ่ดับ
เพิ่นว่าแม่แล้งมาฝนก็สิบ่ตกดอก สั่นฟ้ามาแล้ว เพิ่นว่า 90 เปอร์เซ็นต์ แต่แม่แล้งอยู่ข้างหลังมา จ้านฝนบ่ตกอยู่ เนาะน้องเนาะ <laughs> โอ้ย ลืมใส่อันนี้ น่ะ ของแซ่บ เข้ากันเลยอ่ะ มา ขาหมู ต้องแก้มยอดกฐิน หวานมาก สุดยอด Thank you. มา บ่แม่นน้ำเก๊กฮวยเลยพี่น้อง เดินกลับไม่ได้ เดี๋ยวเมนูต่อไปก่อน ค่อยเดินกลับ สดมาก อ่ะ เดี๋ยวตัวนี้สุดท้ายครับ อันนี้เอาไว้ให้เพิ่นลองชิมนำ คนละโต สดๆ มา สุดท้ายท้ายสุดพี่น้อง นำกันเด้อ อร่อยมาก
ยังเต็มอยู่เลย แม่เห็นป้าไปยังเต็มอยู่เลย
แซ่บ บ่เบิดครับ กินเจ็ดโต เดี๋ยวไปให้ไอ้ข้างหลังไปกินนำ ให้ชิมนำ ครับ อ่ะ มื้อนี้ผมครัวชัวร์แน ผมพัฒนีครับ แล้วมื้อหน้าจะหาเมนูแซ่บๆ เด็ดๆ มากินให้เบิ่งใหม่ครับ มื้อหน้า มื้อนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ